ความเข้าใจผิดของคนไข้ที่จะมาเจอผมบ่อยๆนะครับคือกลุ่มโรคหลอดเลือดขอดครับคนส่วนใหญ่ก็จะมีความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องนะครับเอ๊ะถ้าเก็บไว้มันจะอันตรายไหมเก็บไว้นานๆไม่รักษามันจะกลายเป็นมะเร็งหรือเปล่าซึ่งในจุดนี้เราจะพิจารณาการรักษาตามอาการของผู้ป่วยนะครับ
กลุ่มคนไข้ลิ้นหัวใจตีบหรือรั่วเรื้อรังมานานและรุนแรงเขาทำอะไรแทบไม่ได้เลยนะครับเดินขึ้นบันไดสองชั้นก็เหนื่อยแล้วข้ามสะพานลอยก็ไม่ไหวแล้วบางคนเป็นหัวหน้าครอบครัวครับเขาก็ทนทำไปทั้งที่เหนื่อยก็ทำไปแต่ว่ามันเหนื่อยสุดท้ายไม่ไหวก็ต้องหยุดทำเงินหาเลี้ยงครอบครัวก็ไม่พอพอมาได้รับการผ่าตัดเสร็จปุ๊บกลับไปหัวใจมีเลือดไปเลี้ยงเพิ่มขึ้นหรือลิ้นหัวใจหายตีบหายรั่วกลับไปทำงานได้เหมือนเดิมเผลอๆฟิตกว่าเดิมแข็งแรงกว่าเดิมด้วย
สวัสดีครับผมหมอเบสครับนายแพทย์ชินภัทร์ วุฒิวณิชเป็นแพทย์เฉพาะทางศัลยกรรมหลอดเลือดครับ
สวัสดีครับผมหมอบอสครับนายแพทย์ชินะภูมิ วุฒิวณิชครับเป็นแพทย์เฉพาะทางด้านศัลยกรรมหัวใจและทรวงอกครับ แม่ผมเนี่ยตอนตั้งครรภ์เนี่ยคือแกตั้งครรภ์แฝดก็เลยมีความจำเป็นต้องผ่าคลอดออกหมอเบสเนี่ยแกถูกดิบออกมาก่อนแล้วกันสองนาทีก็เลยเป็นพี่ผมสองนาทีครับก็ถือว่าเป็นแกก็เป็นพี่ชายผมก็เป็นน้องชายครับ
ก็ด้วยความที่ตั้งแต่เราเป็นเด็กนะครับทางบ้านเราเนี่ยไม่เคยมีหมอมาก่อนเลยทางคุณพ่อคุณแม่เขาก็เริ่มแก่ชราแล้วก็มีผู้สูงอายุในบ้านเยอะครับแล้วก็อยากได้คนมาดูแลก็เลยอยากให้เราเป็นหมอครับเพื่อมาดูแลคนไข้คนอื่นแล้วก็ดูแลคนในครอบครัวด้วยครับ
เรื่องความคิดอยากจะเป็นหมอเนี่ยมันเริ่มมีมาตั้งแต่ช่วงที่ผมเข้าสู่วัยมัธยมต้นแล้วกันที่แบบอยากจะเลือกสายวิชาชีพอะไรแบบนี้ครับก็ทั้งผมทั้งพี่ชายผมก็เรียนในห้องที่เกี่ยวกับวิทย์คณิตเป็นหลักอะไรแบบนี้ครับแล้วก็ถูกปลูกฝังจากทางครอบครัวอะไรอย่างนี้อยู่แล้วครับให้เป็นหมออยากจะให้เป็นตัวผมเองก็รู้สึกว่ามันก็น่าสนใจดีอะไรแบบนี้ครับได้ทำบุญได้ช่วยเหลือคนไข้ก็เลยเลือกที่จะเรียนหมอครับ
ที่ผมเลือกเรียนทางวิชาศัลยกรรมนะครับเพราะว่าเป็นวิชาที่ตัวโรคเนี่ยรักษาได้ด้วยการผ่าตัดแล้วก็การผ่าตัดทำให้คนไข้ฟื้นตัวได้ไวและก็เห็นผลการรักษาได้ทันทีนะครับการผ่าตัดทางศัลยกรรมหลอดเลือดเนี่ยมีวิธีการรักษาที่หลากหลายนะครับเป็นตัวเลือกให้กับคนไข้ทั้งการผ่าตัดแบบเปิดและก็การผ่าตัดแบบสวนหลอดเลือดซึ่งแผลเล็กเจ็บน้อยและก็ฟื้นตัวไวทำให้ผลการรักษาเนี่ยค่อนข้างดีครับ
ส่วนที่อยากเป็นด้านเกี่ยวกับการผ่าตัดหัวใจและทรวงอกเนี่ยก็ไปเกิดตั้งแต่ช่วงตอนประมาณเรียนนักศึกษาแพทย์อะไรเงี้ยครับก็ได้เจอประสบการณ์คนไข้เจออาจารย์แพทย์ที่เหมือนเป็น role model ของเราอะไรแบบนี้ครับก็ได้รับแรงบันดาลใจแล้วก็ตัดสินใจที่จะเรียนเฉพาะทางด้านนี้ครับ
ก็เห็นด้วยนะครับเป็นเพราะว่าด้วยสภาพแวดล้อมต่างๆที่เราเติบโตขึ้นมาเนี่ยมันคล้ายๆกันมาตั้งแต่เราเป็นเด็กครับพอเราโตขึ้นมามันก็ทำให้ฝาแฝดโดยเฉพาะเป็นฝาแฝดแท้ที่อายุเท่ากันแบบเราเนี่ยครับมันก็จะมีความชอบอะไรที่คล้ายๆกันมาตั้งแต่ต้นตั้งแต่เป็นเด็กแล้วพอโตขึ้นมาพวกความชอบเหล่านั้นมันก็จะยังคงอยู่กับตัวเราไปเรื่อยๆครับ
เพราะว่าพ่อแม่ผมอะตอนเลี้ยงผมมาเนี่ยให้ทำอะไรเหมือนเหมือนกันกิจกรรมอะไรพาไปว่ายน้ำพาไปปั่นจักรยานพาไปกินข้าวก็กินเหมือนเหมือนกันทำเหมือนเหมือนกันเข้านอนตื่นนอนเวลาเดียวกันเพราะฉะนั้นอะความชอบหรือประสบการณ์ที่ผ่านมาในชีวิตอะมันก็จะถูกหล่อหลอมไปในทางเดียวกันซะเยอะครับความคิดความอ่านมันก็จะไปในโทนเดียวกันคล้ายๆกันอะไรแบบนี้ครับพ่อแม่หรือว่าแม้แต่ตัวเราเองก็คุยกันแล้วแหละว่า ไม่ได้ตั้งใจจะมาแบบเรียนให้เหมือนกันอะไรแบบนี้หรอกครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็มาสายศัลยกรรมเหมือนกันทำงานในลักษณะกลุ่มคนไข้คล้ายๆกันอันนี้คือไม่ได้ตั้งใจนะเป็นเรื่องบังเอิญที่เราชอบอะไรคล้ายๆกันอยู่แล้วครับ
เนื่องได้ว่าผมเป็นหมอเฉพาะทางด้านศัลยกรรมหลอดเลือดผู้ป่วยก็จะมาได้ทั้งโรคของหลอดเลือดแดงและโรคของหลอดเลือดดำครับโรคของกลุ่มหลอดเลือดแดงก็จะมีทั้งโรคกลุ่มหลอดเลือดส่วนปลายที่มีการตีบตันหรือว่ากลุ่มโรคหลอดเลือดแดงใหญ่ที่อาจจะมีการโป่งพองทั้งในช่องอกและในช่องท้องสำหรับโรคกลุ่มหลอดเลือดดำเนี่ยที่พบบ่อยก็คือหลอดเลือดขอดนะครับที่เราจะพบได้ทั่วๆไปเลยและก็หลายๆคนก็เป็นกันอยู่อีกกลุ่มหนึ่งที่ผู้ป่วยค่อนข้างเยอะเหมือนกันก็คือกลุ่มโรคไตวายเรื้อรังครับที่จำเป็นต้องมีการบำบัดทดแทนไตซึ่งผมก็จะดูแลในด้านการผ่าตัดเพื่อทำเส้นฟอกเลือดไม่ว่าจะเป็นหลอดเลือดจริงหรือว่าเป็นหลอดเลือดเทียมก็ตามรวมถึงการใส่สายเพื่อฟอกเลือดโดยที่จะมีทั้งที่เป็นฟอกเลือดสายชั่วคราวและสายกึ่งถาวรด้วยครับ
ของผมนะครับเนื่องจากของผมเนี่ยเป็นเฉพาะทางศัลยกรรมด้านหัวใจและทรวงอกมันก็จะแบ่งเป็นสองส่วนครับคือส่วนที่เป็นศัลยกรรมเกี่ยวกับหัวใจเนี่ยจะเป็นการบายพาสหลอดเลือดหัวใจหรือว่าผ่าตัดลิ้นหัวใจที่มีการรั่วหรือตีบแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือหลอดเลือดแดงใหญ่หลอดเลือดแดงใหญ่เนี่ยก็แบ่งเป็นสองส่วนอีกมีส่วนที่เป็นในช่องอกและก็ในช่องท้องส่วนใหญ่หลอดเลือดแดงใหญ่ที่จะมาก็จะเป็นกลุ่มที่มีการโป่งพองหรือปริแตกครับในส่วนที่เป็นโรคของทรวงอกก็เป็นพวกปอดอย่างเงี้ยครับมีการติดเชื้อในช่องปอดมีน้ำมีหนองในช่องเยื่อหุ้มปอดหรือว่ามีก้อนต่างๆที่ผิดปกติอะไรแบบนี้ครับก็จะมาปรึกษาเพื่อพิจารณาเรื่องการผ่าตัดแบบนี้ครับ
ก็ความเข้าใจผิดของคนไข้ที่จะมาเจอผมบ่อยๆนะครับคือกลุ่มโรคหลอดเลือดขอดครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ปูดนูนเห็นจากภายนอกคนส่วนใหญ่ก็จะมีความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องนะครับเรื่องของหลอดเลือดขอดว่าเอ๊ะถ้าเก็บไว้มันจะอันตรายไหมเก็บไว้นานๆไม่รักษามันจะกลายเป็นมะเร็งหรือเปล่ามันดูปูดนูนน่ากลัวมากเลยยิ่งนานวันไปใหญ่ขึ้นเรื่อยๆซึ่งในจุดเนี้ยจริงๆแล้วหลอดเลือดขอดเนี่ยเป็นโรคความผิดปกติของมีการไหลย้อนของตัวหลอดเลือดซึ่งการโป่งพองเนี่ยเป็นเหมือนความเสื่อมตามวัยหรือว่าเสื่อมโดยธรรมชาติของตัวลิ้นหลอดเลือดที่เมื่อมีอายุผ่านไปเหมือนเราแก่ครับลิ้นมันก็ทำงานเสื่อมลงทำให้มีการโป่งพองของตัวหลอดเลือดดำซึ่งในจุดนี้เราจะพิจารณาการรักษาตามอาการของผู้ป่วยนะครับแม้ว่าเก็บไว้นานเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะต้องกลายเป็นมะเร็งหรือว่าจะกลายเป็นโรคร้ายอะไรนะครับซึ่งตรงนี้มีคนเข้าใจผิดตรงนี้เยอะมากครับผม
สำหรับสิ่งที่คนไข้ชอบเข้าใจผิดเวลาที่มาพบกับตัวผมเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องภาวะแทรกซ้อนหรืออัตราการตายระหว่างผ่าตัดเนื่องจากของทางผมเนี่ยผ่าตัดเกี่ยวกับหัวใจหลอดเลือดแล้วก็ทรวงอกแบบนี้ครับคนไข้อะมักจะเข้ามาพร้อมกับความกลัวกลัวอะไรกลัวที่ว่าหลังผ่าตัดจะนอนโรงพยาบาลนานเป็นเดือนไหมหลังผ่าตัดจะต้องใส่ท่อช่วยหายใจเอาออกไม่ได้ไหมหลังผ่าตัดจะตายหรือเปล่าแบบนี้ครับซึ่งผมบอกเลยว่าโดยปกติแล้วเนี่ยการผ่าตัดหัวใจทรวงอกเนี่ยปัจจุบันมีนวัตกรรมใหม่ๆมีเทคนิคการผ่าตัดใหม่ๆทำให้อัตราการตายหรือภาวะแทรกซ้อนเนี่ยลดลงมากนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับสภาพคนไข้ด้วยว่าตอนมาเนี่ยสภาพแย่แค่ไหนหัวใจทำงานแย่แค่ไหนหรือตัวสภาพร่างกายคนไข้มีโรคประจำตัวมากน้อยเพียงใดครับซึ่งก็อยากจะฝากจุดนี้ว่าถ้ามีปัญหาใดๆเนี่ยลองเข้ามาปรึกษาก่อนครับอย่าเพิ่งคิดไปเองว่าผ่าตัดแล้วมันจะแย่ ผ่าตัดแล้วมันจะไม่ฟื้นไปคุยกับคนข้างบ้านเฮ้ยผ่าไปแล้วแย่เลยนะไม่ต้องมาหรอกโรงพยาบาลผมว่าลองมาปรึกษาก่อนครับแล้วก็ฟังคำแนะนำจากผมก่อนก็จะได้ข้อมูลที่ตรงไปตรงมาครับ
สำหรับการผ่าตัดที่ประทับใจนะครับจริงๆมีหลายเคสเลยนะครับที่ผ่าตัดแล้วผมมีความประทับใจที่อยากจะมาเล่าแต่ว่าก็ขอยกตัวอย่างบางอันแล้วกันนะครับขอยกตัวอย่างง่ายๆนะครับเป็นกลุ่มโรคของหลอดเลือดขอดผู้ป่วยบางรายเนี่ยเขามีความกลัวที่จะเข้ามารักษานะครับเขาก็เก็บหลอดเลือดขอดไว้กับตัวเองหลายปีเลยมีหลอดเลือดขอดขนาดใหญ่ในรายที่มาหาผมเนี่ยก็คือมีอาการเยอะด้วยเดินไม่ค่อยไหวมีอาการปวดเมื่อยล้าขามีผลกับการทำงานทำงานก็ไม่ได้เต็มที่นะครับจนสุดท้ายคนไข้ทนไม่ไหวมารักษากับผมครับหลังการรักษาเนี่ยคนไข้อาการดีขึ้นชัดเจนเลยครับการเดินเหินการทำงานดีขึ้นเลยจนพอหลังผ่าตัดผมนั้นมาตรวจติดตามครับผู้ป่วยรายนั้นเขาบอกกับผมตรงๆเลยครับบอกว่าโอ้หมอถ้ารู้ว่ารักษาแล้วมันดีอย่างเงี้ยมาหาหมอตั้งนานแล้วมาผ่าตัดตั้งนานแล้วตอนแรกมัวแต่กลัวอยู่ไม่ยอมมาซึ่งตรงนี้ก็เป็นจุดที่ทำให้เราประทับใจมากครับที่ทำให้คนไข้เนี่ยอาการดีขึ้นได้กลับไปใช้ชีวิตได้เหมือนปกติ
ส่วนของทางผมนะครับที่เจอประสบการณ์ที่ประทับใจเนี่ยโดยส่วนใหญ่ประทับใจของผมแบ่งเป็นสองส่วนแล้วกันหนึ่งอาการเยอะแล้วหายสองรอดตายครับผมขอเล่าอันแรกก่อนอาการเยอะแล้วหายเนี่ยคือยังไงอย่างเช่นกลุ่มคนไข้หลอดเลือดหัวใจตีบเรื้อรังหรือกลุ่มคนไข้ลิ้นหัวใจตีบหรือรั่วเรื้อรังมานานและรุนแรงเขาทำอะไรแทบไม่ได้เลยนะครับเดินขึ้นบันไดสองชั้นก็เหนื่อยแล้วข้ามสะพานลอยก็ไม่ไหวแล้วนอนตอนกลางคืนนอนราบก็ไม่ได้นอนราบแล้วไอนอนราบแล้วหายใจไม่อิ่มแบบนี้ครับพอมาได้รับการผ่าตัดเสร็จปุ๊บกลับไปหัวใจมีเลือดไปเลี้ยงเพิ่มขึ้นหรือลิ้นหัวใจหายตีบหายรั่วกลับไปทำงานได้เหมือนเดิมหาเลี้ยงชีพได้เหมือนเดิมบางคนเป็นหัวหน้าครอบครัวครับเขาก็ทนทำไปทั้งที่เหนื่อยก็ทำไปแต่ว่ามันเหนื่อยสุดท้ายไม่ไหวก็ต้องหยุดทำเงินหาเลี้ยงครอบครัวก็ไม่พอแต่พอผ่าตัดไปปุ๊บกลับไปทำงานได้เหมือนเดิมเลยเผลอๆฟิตกว่าเดิมแข็งแรงกว่าเดิมด้วยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมประทับใจมากนะครับในกลุ่มคนไข้ที่ได้รับการรักษาแล้วอาการดีขึ้นอีกกลุ่มนึงคือคนไข้รอดตายครับรอดตายคือยังไงหลอดเลือดแดงฉีกขาดหรือโป่งพองปีแตกมาพบผมรีบเอาไปผ่าตัดฉุกเฉินใส่ขดลวดค้ำยันให้หลอดเลือดที่มันปีแตกเนี่ยหายจากการปีแตกคนไข้ก็รอดชีวิตครับกลับบ้านไปกลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมกลับไปทำงานได้เหมือนเดิมครับก็สองกลุ่มนี่นะครับเป็นกลุ่มที่ผมมองว่าทำแล้วแบบประทับใจทำแล้วแบบมัน fulfill จิตใจหมอเหมือนกันนะกลุ่มคนไข้พวกนี้ครับ
ก็ผมจะเน้นเรื่องของความเข้าใจและก็เปิดโอกาสให้ผู้ป่วยได้ซักถามบางครั้งเนี่ยความเข้าใจของผู้ป่วยที่มาหาเราเนี่ยบางทีเข้าใจไม่ตรงกันครับคนไข้เขาคาดหวังการรักษาแบบนึงบางอย่างนั้นจริงๆแล้วในทางการแพทย์มันทำไม่ได้เราก็ต้องปรับจูนตรงนี้ให้ความเข้าใจมันตรงกันตั้งแต่แรกนะครับเพื่อไม่ให้มันมีความคาดหวังที่มันคลาดเคลื่อนส่วนการรักษาเนี่ยในทางการรักษาของทางหลอดเลือดเนี่ยมันมีการรักษาที่หลากหลายเลยซึ่งในหลายๆครั้งเราก็จะต้องแนะนำวิธีการรักษาทุกๆแบบให้กับผู้ป่วยได้รับทราบนะครับข้อดีข้อเสียและก็อาจจะต้องให้ผู้ป่วยเนี่ยมีส่วนร่วมในการตัดสินใจร่วมด้วยครับว่าต้องการจะรักษาด้วยวิธีการแบบไหนนะครับหลังจากที่เราได้แนะนำไปข้อมูลทั้งหมดได้รับทราบอย่างถูกต้องหมดแล้วนะครับ
วิธีการทำงานของผมเนี่ยก็จะคล้ายๆหมอเบสส่วนหนึ่งคือในแง่การคุยกับคนไข้อะเราก็ต้องทำตามแบบที่หมอเบสแจ้งเลยแต่อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะเสริมนะครับคือการวางแผนกับทีมคือการทำงานเราอะครับไม่ได้ทำงานคนเดียวเรามีบุคลากรหลายแผนกในการช่วยอย่างเช่นคุณหมอดมยาสลบมีพยาบาลส่งเครื่องมือผ่าตัดเราจะต้องคุยกับเขาด้วยครับเวลาเราจะทำการผ่าตัดคนไข้ให้เขาเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมที่เราจะใช้ คนไข้คนที่มีความเสี่ยงอะไรบ้างที่หมอดมยาสลบจำเป็นต้องทราบเป็นสิ่งที่จะทำให้ผลลัพธ์ของการรักษาดีขึ้นครับการวางแผนก็จึงเป็นสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่ง นะครับ
ในสังคมปัจจุบันนะครับเทคโนโลยีโดยเฉพาะสื่อออนไลน์เนี่ยเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเรามากขึ้นเรื่อยๆสังเกตได้เลยครับเดี๋ยวนี้ทุกคนเลยครับไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่เนี่ยเขาก็มีการใช้โซเชียลแพลตฟอร์มต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสั่งซื้ออาหารหรือว่าการเดินทางก็ตามเพราะฉะนั้น HDcare เนี่ยจึงเป็นทางเลือกใหม่ในการที่ทุกๆคนเนี่ยจะเข้าถึงบริการทางการแพทย์ได้อย่างสะดวกครับผ่านทางแพลตฟอร์มออนไลน์ทำให้ประหยัดเวลานะครับเพราะว่าสามารถติดต่อมาขอสอบถามข้อมูลหรือว่ามาขอคำแนะนำออนไลน์ได้ก่อนโดยที่ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางมาที่โรงพยาบาลนะครับทำให้เพิ่มความสะดวกสบายแล้วก็ทำให้ผู้ป่วยเนี่ยเข้าถึงบริการสาธารณสุขได้ง่ายมากขึ้นครับ
หากท่านใดมีปัญหาทางสุขภาพที่อยากจะปรึกษาหรือพูดคุยนะครับทักมาทาง HDcare ได้เลยครับแล้วก็เราจะให้คำแนะนำอย่างเต็มที่ครับ